มาสามสองหนึ่ง สวัสดีครับ ผมนนท์เองนะครับ แล้วผมมาเล่นมาเล่นกับเพื่อนของผมชื่อภู เขาได้ทำช่อง YouTube ชื่อ Newbie แล้วผมจะมาเล่นเกมชื่ออะไรนะ
dingus
dingus ครับ
นะครับผม
แล้วเกมนี้วิธีการเล่นคือ คนซ่อนจะต้องปลอมตัวเป็น เอ็น พี ซี เพื่อไม่ให้คนคนหาหาเจอ แล้วคนหาต้องตามล่าคนคนซ่อน แค่นั้นแหละ ไปเริ่มกันเลย
เราเล่น
ไปไปแค่นี้แหละ
วู้ วู้
เราก็เป็นวิญญาณเร่ร่อนรอนี่แหละ
วิญญาณเร่ร่อน
อ่า
เรียบร้อยจบเกม
จบเกมแล้วโว้ย
วู้
ลาวโอเวอร์ รอบนี้แพ้
อ้าวกูเป็น hunter เป็น hunter
อู้เออ แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอากูเป็น hunter ไง
กูรู้ฮันมึงเป็น hunter แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่กูอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ครับเนี่ย เอิมผมอะ ผมอยู่ อยู่ตรง ผมอยู่ตรง ไม่บอกหรอกไอ้เหี้ย กูรู้ว่ามึงเป็นคนหา เมื่อกี้เมื่อกี้
อ้าวมึงเป็นคนหาเหรอ
ไม่ มึงอะ
อ๋อ
เมื่อวี เมื่อกี้มึงก็วิ่งผ่านกูมาแล้ว กูเห็นมึง
ฮะทำไมทำไมทำไมยิงเก่งจังเลยวะยิงโดนตลอด
โอเค ไม่รู้หรอกว่าตรงนี้ให้ทำอะไร แต่กูกดๆไปก่อน
อ้าเหี้ยยิงไม่ทัน
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อไม่รู้อ่ะ
กูเห็นมึง เปล่าหรอก กูไม่เห็นหรอก แล้วตำแหน่งตรงสีเขียวมันคืออะไรวะ
ตำแหน่งสีเขียว
เออ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
โอเค แป๊บแล้วก็เหลืออุ้ยเออมึงเห็นภารกิจปะ
ไม่เห็นไม่เห็น จะเห็นได้ไงอ่ะ
ฮะ
จะเห็นได้ไงก่อนคือ
ก็กูถามไงเผื่อมึงเผื่อมึงเห็น
ถ้าเห็นคือมึงโปแล้วไอ้เหี้ย ถ้าเห็นคือมึงโปแล้วบอกกันนี้ แล้วมึงอยู่ไหนครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ยกูเห็นวิญญาณว่ะเปล่าหรอก เออแล้วมึงเห็นวิญญาณด้วยเหมือนกันปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เออ เออแล้วมึงฆ่าใครไปไปบ้างแล้ววะ
ไอ้เหี้ย กูไม่ได้ฆ่าเลยกู
Hunter เมื่อกี้กูเห็นมึงตาบอดนี่ว่ะ
ถามดิ
เอ้ยเชี่ยเพื่อนแม่งดูศพเพื่อนด้วย
ยิงผิดคนไอ้เหี้ย
เอากูตายเป็นเพราะอะไรหรือกูทำ quest ในที่ลับ
อ้าวกูชนะเฉย
เอาก็เหลือกูคนเดียวนี่ว่ะ เอาเพิ่งรู้นะเนี่ย กูเดินเนียนเกินเหรอ
อ้าวกูชนะเฉย
กูเดินเนียนเกินเหรอหรืออะไร
เอ้ากูได้ hunter อีกแล้วฮะกูได้ hunter อีกแล้ว กูโป้เปล่าเนี่ย
กูก็เป็น hunter เหมือนกัน
เห็นปะ
headshot เอาเหี้ยปืนอยู่ไหนอ๋อ headshot อ้า
เอามึงยิงมั่วทำเหี้ยอะไรมันมันมีมันมีตายด้วยนะเว้ย
กูรู้กูทดสอบเฉยๆไง เอ๊ะแล้วตัวนั่นทำอะไรวะ กูไม่สามารถยิงได้ในเวลาระยะเวลาแปดวิ เอ็ม
เอาเหี้ยกูยิงถูกคนด้วยเอายิงถูกคนด้วย
เอ็ม อืมกูจ่อทุกคนอ่ะกูจ่อมึงทำอะไรกูจ่อกูจ่อ เออให้มึงทำอะไรมึงทำอะไรกูจ่อ เราสามารถผิดพลาดได้กี่ครั้งว่ากว่าเราจะตาย เฮ้ยทำอะไรน่าสงสัยน่าสงสัยใน
สอง
เอ็น พี ซี
มึงตาย
เอา เอาเหรอกูเห็นแม่งเดินติดติดอะแล้วคือแม่งก็เดินเดิน คือแม่งเดินไปแล้วแล้วคือแม่งก็เดินถอยหลัง We are the champion
สองนี้ปอด
ถ้างั้นเดี๋ยวกูไป เดี๋ยวกูมองวิญญาณเดี๋ยวกูหาวิญญาณ
อ้าวเจอ เดี๋ยวกูยิงเอง เหลือสองนาทีเนาะ ก็ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรหรอก ตอนนี้กูเป็นวิญญาณตามติดแล้ว
ตามติดกูเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่า มึงเห็นว่าตัวแดงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่แหละกู
นั่นแหละกูเห็นมึง
เออเฮ้ย
อ้าวกูชนะ
เอาเหรอวะ
ยิงยิงยิงครั้งเดียวแล้วกูชนะเลย
เอา
อยากอยากเป็นไฮเดอร์เหรออยากเป็นคน เป็นคนต้อน มึงอ่ะ
กูเป็นคนซ่อน
เอ้าเห็นกูปะเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ
ไม่มันจะมีชื่ออยู่มันมีชื่ออยู่
กู กูก็มองไม่เห็นไง เทรนเนอร์อยู่ไหนวะ
อ๋อกูเจอมึงแล้วมึงตัวแดงใช่ไหม
เหรอวะ อ๋อ คือเดินผิดสังเกตก็ตัวแดงเลย
ตัวแดง ตัวเหลือง ตัวเหลือง
กูตัวแดง
ใช่เห็นมึงอยู่
คือแม่งน่าจะมีคนสงสัยเดินทะลุไอ้เชี่ย
ตายเหรอ
ยังไอ้สัตว์แต่เดินไม่ได้
อ้าวเฮีย ตายสัสไม่ยิงถูกคนได้ไงอ่ะ
โอ้ศพแม่งกระเด็นออกไปแล้ว
เอ้ยมึงโปวะเนี่ยมึงโปวะเนี่ย มึงโปวะเนี่ย ทำไมทำไมรู้สึกว่าแม่งไม่เหมือนโปเลยวะแต่นั่นแหละ นี่ไงกูเห็นมึงเห็นกูเปล่า
ไม่เห็นมึงตายเหรอ
ใช่ เห็นวิญญาณฟ้าเหรอ
เชี่ยแม่งกูเดินสิงแม่งอะ คือกูดันสะดุดเมาส์กูดันสะดุดตอนเจอแม่
มึงตาย
ใช่ ที่เหลือภารกิจก็แค่นี้
เฮ้ยเหลือคนเดียวแล้วเนี่ยเหลือคนเดียวแล้ว
หรอวะหรอ
ไอ้เชี่ยไม่อ้าวกูงงมันดักอ่ะ สตีลเจม ที่ว่า ไม่ใช่
ไอ้ภูมิภูมิภูมิ
เฮ้ยมันดักเว้ยมันดักมันดัก
มึง เอ็ก เอ็ก เหรอ ไหนมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเห็น อาร์ ไอ พี อยู่เลยเอาเจอละ อาร์ ไอ พี อ้าวเรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย เออไอ้บูม
กี่คนเลย
บูม ไอ้บูม
ว่า
มึงชอบเล่นเกมที่เริ่มต้นจากศูนย์ป่ะ
ว่า ชอบดิ
แล้วถ้ามันเริ่มได้หลายๆรอบอะ
เกลียดอ่ะ
โอเค
เรียบร้อย hunter win
Over ลาวโอ
ไม่ โป๊เปล่าวะ
hunter win บ่อยบ่อย ไม่มันแค่จับสังเกตได้ เอ็น พี ซี จะไม่หยุดหยุด ของกูดันหยุดหน้าหน้าหน้า hunter เลย คราวนี้มึงเป็นไร
มึงอ่ะ
ฮะ กูเป็น เอ็น พีซี
มึงอ่ะ อ๋อกูเป็นเหมือนกัน
แล้วมึงใส่เสื้อสีอะไรวะ
โอ้แม่งด่าอีกแย่ อ่า
ตัวแดงเออเหี้ยแม่ง เหี้ยเศษเลโก้กระจัดกระจาย มึงสีอะไรวะสรุป
สีฟ้าฟ้าอ่อน
ฟ้าอ่อนแค่นี้ปะ ปัง
มึงตายเหรอ
เปล่าหรอกไอ้เหี้ยกูแค่
เอ้ามึงเป็น เป็นนี่เหรอ hunter เหรอ
เออกูเป็น hunter
เอาไอ้เหี้ยมึงไม่บอกกูเหรอ
เล่เหลี่ยมเล่เหลี่ยม
ไม่ได้เหรอ
เล่เหลี่ยมเล่เหลี่ยม ทำไมมาเดินติดตรงนี้ครับเนี่ย เฮ้ย เอ็น พี ซี วิ่งได้เด้อ เฮ้ยตัวน้ำเงินวิ่งได้เด้อ ปัง อู้ถูกด้วย ฮะแป๊บนึงเมื่อกี้กูยิงใคร
ตาย
เมื่อกี้กูยิงใครตัวน้ำเงินน่ะ
ทำไมอ่ะยิงถูกเหรอ
ฮะ กูเออกูยิงถูกกูเออกูยิงถูก
ยิงถูก
อ่านั่นไงกูเจอ
ถูกอ่ะ
มันเนี่ยอยู่ดีๆคือน้ำเงินแม่งวิ่งมากูยิงยิงใส่แม่งเลย แล้วอยู่ดีๆชื่อมึงก็ขึ้น
เอ้ยกูงงกูงงกับ ไอ ไอผู้ซ่อนเหรอเนี่ยแม่งคือแม่งไม่แม่งแม่งไม่ทำขี้อะไรเลยอ่ะ
โหแม่งดักทุกที่จะให้ทำไงล่ะไอ้เหี้ยจับสังเกตทุกอย่าง กูยิงมั่วแล้วถูกด้วยแล้วกูก็ตายเลย
เออมีอยู่ห้าคนเหรอ ร้อย hunter
มาอีกรอบ
มันไม่มันไม่ยากหรอก ยากคือแม่งไม่สามัคคีกันเลยอะแต่ละ
มึงเป็นอะไรวะ
ไม่บอก
ตอนนี้กูเป็น hunter ฮัลโหล เอ้ย มีตัวลงไปในน้ำได้ด้วย โอ้ยลงได้ อืม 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 มันอยู่ไหนวะ วะ
เอาเอา
เออ มึงเป็นไรเนี่ยสรุป
ไม่บอก
ทำไมแม่งยืนซ้อนกันวะ
อะ
อ้าว
อะ
มึงตาย
เนี่ยไม่งไม่เหมือนไม่เหมือนโปรเลยนะ
มึงตายเหรอ มึงเป็นตัวอะไรเนี่ย มันบอกว่า hunter อะไรสักอย่าง โอกาสเป็น hunter ศูนย์หรือเปล่า
เฮียแม่งโปรสัส
เอาตายเพราะอะไร กูตายเพราะอะไร เอ้า อยู่ดีๆกูก็ตาย อ๋อ หรือเพราะว่ากูชนะวะ อ้าวเชี่ย hunter อีกแล้ว มึงอะ เอ้ย มึงใคร มึงใคร มามา เอ้ย กูจ่อ กูจ่อ มึงทักทายกูทำไม มองตากูทำไม อืม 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 กูสังเกตว่าตัวนั้นปัง ฮัลโหลภูมิ ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่า
มึงเป็นอะไรเนี่ย
กูเป็นคนปกตินี่แหละ
แป๊บ แล้วเมื่อกี้มันขึ้นแล้ววะ เน็ตหลุดเหรอ
ไม่รู้หรอ
บอกว่า cam on อะไร cam not อะไรอย่าง อ๋อ เน็ตกูดับมั้ง
เอ็ดดับเหรอ
เอ้ยตัวนี้เป็นไรอะ ยืนนิ่ง แม่งยืนนิ่งแล้วกูได้เฉยเลย โอ้ยเชี่ย อะไรกระเด็นวะ กูยืนแคมป์อยู่นี่แหละ แล้วกูเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วย ใครวิ่งมึงเจอกู ปัง หวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี เพื่อนมึงตายยังเนี่ย
กูยังไม่ตาย
หรอมึงเป็นตัวอะไรเนี่ย
กู ไม่บอก
ตอนนี้กูตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เรียบร้อยเลย ยิงตายสองยิงถูกหนึ่งอะ ล็อกกี้นี่มันที่ไหนวะ
เอ้าอย่าบอกว่ามันตายหมดแล้ว อ๋อยังยังยังมีคนเดียว
สั้น เออ กูเพิ่งเห็นนะเนี่ยด้านหลังแม่งมีบีด อ้าว
สวยกูชนะเว้ย
อ้าว เอ้ย กูเพิ่งเห็นหา หายแม่งชนะครั้งแรกว่ะ
กูเป็น hunter
กูเป็น hunter มึงเป็น hunter สีอะไรวะเพื่อน เพื่อนมึงเป็น hunter สีอะไรวะ
กูเป็น hunter สีดำอ่ะ
เอ้ยเหี้ยติด เอ้ยมีคนเดินไอ้เหี้ยแม่งมีคนเดินผิดสังเกตโคตรๆเลยแม่งเดินกลางถนนเนี่ย
ทำไมมึงไม่ยิงอ่ะ
กูเป็น hunter สีแดงเพื่อน
hunter สีแดง
ก็ถูก
ตาย ไม่โดน
เพื่อนมึงเป็นไร ตาบอดชั่วคราว ตาบอดคู่ด้วย ตาบอดขี้ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ ตาบอดแม่งตาบอดรัวๆเลย หวัดดีเพื่อนหวัดดี
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ก็กูบอกว่ากูสีแดง
แดงเหรอ
เออ กูสีน้ำเงิน เหมือนมีคนมองหน้าหาเรื่องเต็มเลย เนียนเนียนเนียนกับเขาหน่อยเนียนกับเขาหน่อยอุ้ยอุ้ยเนียนกับเขาหน่อยเออโคตรเนียนเลยเนียนเนียนกับเขาหน่อยแม่งโคตรเนียนเลย
เอาเหี้ยเหลือกูคนเดียวเหรอวะ
ไม่ใช่คนอื่น คนเนียนเลยว่ะไอ้บูมสู้ๆนะเพื่อน ไอ้บูมมึงลอง
camping
กูใบให้กูอยู่ในทะเล
นี่กู camping อยู่เนี่ยกู camping อยู่
กูกูอยู่ชายหาดเพื่อนกูใบให้กูอยู่ชายหาดกูใบให้อยู่กูอยู่ชายชายหาดฝั่งขวา
มันมี quest อยู่ไม่ใช่เหรอ
กูใบให้กูอยู่ชายหาดฝั่งขวาเพื่อนกูเห็นมึงยืนนิ่งมาสักพักแล้วนะกูเห็นมึงยืนนิ่งนิ่งมาสักพักแล้วนะมึงเป็นอะไรวะ
ไม่รู้กูไม่รู้ไงกู camping อยู่
ก็กูบอกว่ากูอยู่ชายหาดฝั่งขวาขวาของมึงอ่ะกูใบให้เลยกูบอกเสื้อสีแดงอ่ะกูเดินไปฝั่งซ้ายแล้ว
โอเคโอเค
แล้วกูเดินวนกลับมาแล้วเชื่อกูเปล่า
กูว่าไม่ใช่เว้ยอันนี้ล่อซื้อเชื่อกูว่าล่อล่อซื้อ
แล้วมึงเขแล้วมึงดักทางไว้เออแล้วถ้า hunter หาไม่เจอ
ไม่รู้กูไม่รู้
hunter หาไม่เจอ
แต่ว่าว่าเล่นเกมอื่นน่าจะดีกว่าอีก
ทำไมวะก็มึงยืนแคมป์แบบเนี้ยคิดว่าแม่งจะมีคนเจอมึง
ฮิฮิกูว่าไม่ใช่ละ
มึงมึงคือมึงไม่เดินเลยแล้วมึงจะเจอ
มึงต้องดูนี่เว้ยมึงต้องดูนี่
เอา game over
มันจริง
เอาคือเวลาหมดก่อน hunter ก็ชนะเหรอ
อ่าฮะ
อ้าวเพิ่งรู้นะเนี่ยกูคิดว่าเวลาหมดอ้าวมึงเป็นอะไรวะคราวเนี้ย
Hider
Hider
อ๋อมึงเป็นฆาตกรเอ้ยไม่ใช่ดิมึงเป็นไอ้นี่มึงเป็นเอ่อ
กูแคมป์กู camper เพื่อน camping อะไปเลย
ไอ้ไม่ไม่จับตามองเลยอ่ะไม่จับตาม
เฮ้ยมองหน้าหาเรื่องเหรอ ปัง มองหน้าหาเรื่องเหรอ
สู้ๆเอาอย่างเงี้ยกูกู กูบอกสู้ๆเว้ย เดี๋ยวแฮกเครื่องให้ กูแฮกเครื่องให้
มองหน้าหาเรื่องเหรอ
กูไว้ สวยเว้ยกูทำเสร็จแล้ว
เอ๊ะมึงสีอะไรเพื่อนช่วยใบ้หน่อยดิมึงสีอะไร
ได้ กูตายแล้ว
อ่า
เพื่อนบอกว่าสู้ๆ
ปังเอ้ยกูอ้าวเชี่ยกูตายนี่หว่า สวัสดีเพื่อน
น้อยน้อยน้อยเพื่อน
ไอ้เขียว
เพื่อนกูถามว่าสู้ๆเว้ยแต่กูเล่นเกมอื่นอยู่
<laughs> เหี้ยเล่นเกมอื่นอยู่ กูว่าเสียงมึงอาจจะเข้าไม่ถึงไมค์กูด้วย
เพื่อนบอกว่า สู้สู้
สู้สู้
สู้
สู้สู้
สู้ เพื่อนบอกสู้ๆ
สู้สู้
แต่แม่งถูกจังหวะด้วยไงประเด็นอ่ะถูกจังหวะด้วย
สู้สู้แม่งแม่งกำลังซ่อนหาอยู่แต่เพื่อนแม่งหมายถึงเกมอื่น
สู้ สู้สู้
ตอนนี้กี่โมงแล้ววะตาหน้ากูว่ากูอาจจะจบคลิปแล้วก็ได้
ได้ได้ได้
เพราะว่ากูกูไม่รู้กี่โมงแล้วกูมากูมาอัดคลิปเล่นๆนะเนี่ย
ห้าโมง
<laughs> ไม่ใช่นับตั้งแต่ตอนอัดอะ ก็เพิ่งแป๊บเดียวเองเล่นอีกสักสองสามตาก็ไม่เป็นไร
ไปถึงตอนนี้ห้าโมง
มึงกูดูเวลาแบบ โฆษณาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย